สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กำลังจะไปสวนกันค่ะ ไปดูซิว่ามีหน่อไม้ไหม เพราะว่านานแล้วไม่ได้ไปสวนค่ะ รู้สึกอยากกินหน่อไม้ ช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็ออกแล้วนะคะ แกนมาครั้งที่แล้วก็มาออกแล้ว แต่ว่ายังไม่ยาวเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เก็บ ตอนนี้ก็เลยกำลังไป ไหนดูคนขับรถสิ ซีเรียสมากเลย อ้าว ถึงแล้วไปเปิดประตูกัน ช่วงนี้ไฟไหม้เยอะนะคะ ก็เลยมีแต่ควันเต็มไปหมดเลย ดูซิมีไหม ครั้งที่แล้วมาคือไม่ค่อยยาวแล้วก็ปีนี้หน่อไม้ไม่ค่อยสวยค่ะ อุ้ยยาวหมดแล้ว ดูนี่ค่ะ ปีนี้หน่อไม้ไม่ค่อยสวยนะคะ ดูค่ะ นี่ยาวหมดแล้ว นี่ก็ยาว ดูนี่ค่ะ จะดูแข็งๆแบบไม่ไม่เหมือนปีที่แล้วค่ะ นู่นนู่นข้างล่าง นี่ดูสิ เย้ ดูดู ดู โอ้ใหญ่เลยนะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่เริ่ม ดูนี่ค่ะ ได้หน่อไม้กินแล้ว
ไม่ออก
คือหน่อไม้ที่สั้นๆนี้ถ้าหากเราเก็บไปมันก็มี อ่ามีนิดเดียวค่ะก็เลย เลือกอันที่มันยาวยาวนิดหน่อย ไหนดูสิจะตัดอันไหน ตัดอันนั้นเหรอ
หนึ่งสองสาม
อืม
ทำไมข้างข้างล่างแก่นะ
อืมไม่ต้องถึงข้างล่างก็ได้
ตัดทิ้งแค่นั้นแหละทั้ง
ตัด อ่า ตัดเท่าที่ตัดได้แหละ อุ้ย ดูนี่ค่ะ สามหน่อก็พอ
ตอนนี้
เอาเอาหน่อนี้ดีกว่า เอาเอาหน่อนั้นแหละ เอาขึ้นมาน้อยหนึ่งมันแข็งอะ
แค่ตัดทิ้งอ่ะ
มีดก็ยาวยาว <laughs> ตัดข้างล่างมันหักข้างบนใช่ไหม โอ้อันนี้ก็ใหญ่นะเนี่ยอันนี้ก็มีเยอะอยู่ ดูนี่ค่ะ หน่อไม้นี่ถ้าหากว่า ยาวนะคะ เนื้อของเขาจะหนามากค่ะ ข้างในรูก็นิดเดียว สามหัวดู
นั่น ดอกนั้นตัวแรกก็ดีนะ
ตรงนู้นน่ะเหรอ อืมเก็บไปก็ได้ กลัวจะเยอะแล้วกินไม่หมดดูดูหน่อนี้ยาวแล้วค่ะ ปล่อยให้เขายาวไปเลยค่ะ โอ้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้หรอกมันยาว
นี่ค่ะ หัวนี้ก็ยาว โอ้ หน่อนี้ถึงข้างบนเลย
ใหญ่เนาะ
เออ หน่อนี้ดูค่ะเพื่อนหน่อนี้ใหญ่มากและยาวมากแล้วค่ะ โอ้ดีแล้ว อันนี้แปลว่าที่แน่ๆค่ะจะไม่ตายและถึงหน้าหนาวค่ะจะไม่ตายค่ะ ถ้าหากว่าหน่อเล็กๆนะคะช่วงประมาณ กันยานี้ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะ ไม่ไม่เออไม่ใหญ่แล้วค่ะมันจะตายเพราะว่ามันหนาวหน้าหนาวจะเข้ามา ใหญ่ไม่ทันนะคะ โอ้ยสูงหลาย สูงหลายหน่อเลยปีนี้ พวกนี้จะเป็นเอ่อ หน่อใหม่นะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะดูหน่อนี้ก็ใหญ่ หน่อนี้ใหญ่เลย นี่
พอไหม
พอแล้วจ้า เอาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดเสียดาย โอ้ดูทางนี้ ยาวไปสี่โน นี่ค่ะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ด้วยนี่ค่ะ โอ้ยสวยสวยสวย ดูค่ะอันนี้จะเล็กๆอยู่ข้างใน นี่ค่ะ หน่อนี้ก็สูง ดูทางนี้ โอ้ ปีนี้หน่อไม่ค่อยเยอะค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะถ้าหากว่าเขาเกิดประมาณช่วง ช่วง ไกล ไม่ช่วงประมาณกันยาแล้วมันจะไม่สูงเลยมันจะเป็นแบบนี้ ตายเลยค่ะ
ไป
อืม อุ้ย ยังมีหน่อเล็กๆอยู่ แต่ไม่เยอะค่ะดูค่ะ อู้ อันนี้ก็เพิ่งออกมา กลัวจะไม่ทันแล้วเนี่ย
สามวัน สามวันมาเก็บ
สามวันไม่สูงเท่าไหร่หรอกประมาณอาทิตย์นึงนี่แหละ
อาทิตย์
เล็กๆอยู่
อาทิตย์หนึ่งนี่มันเป็นกินได้
อยากตัดมาไปไหมอ่ะเดี๋ยวนี้ เออรอให้เขาพร้อมกับนี่เนาะ
ถึงว่าถึงสามวันไง
เออ
สามวันสี่วันมาอีก มันยาวไปมันไม่อร่อย
ค่ะเพื่อนๆเมื่อวานเราไปเช็คดูเห็ดกันนะคะ เห็ดมาซึทาเกะค่ะกับพี่ลุกเมื่อวานไปแล้วเห็นประมาณ เจ็ดแปด ดอกนะคะแต่ว่ายังเล็กๆอยู่ เห็ดปีนี้อาจจะไม่เยอะนะคะเพราะว่าฝนยังไม่ตกเลยถ้าหากว่าอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าฝนยังไม่ตกก็ก็ปีนี้ก็คงจะไม่มีไม่มีเห็ดเยอะนะคะ เพราะว่าป่าจะแห้งมากเมื่อวานเราไปเช็คดู ถ้าหากว่าป่าแห้งๆแบบนี้ปีไหนที่เราเห็นป่าแห้งแบบนี้จะไม่ค่อยมีเห็ดนะคะ ก็แบบที่คลิปเก่าๆ คลิปปีที่แล้วที่แคทเคยบอกนะคะ ที่เคย พูดอยู่ในคลิปว่าเห็ดนี้ สามสี่ ปีมันจะถึงมันถึงจะมี ครั้งหนึ่งเยอะนะคะ ปีหนึ่งเยอะ มัน มันจะไม่ใช่ว่าจะเยอะไปทุกๆปีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยัง early อยู่นะคะ รอประมาณสัก ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ของกันยาเราก็จะรู้แล้วนะคะว่ามีเห็ดหรือไม่มีค่ะปีนี้ ค่ะมาค่ะ ลงมือทำกันค่ะ คือหน่อไม้นี่เราไม่อยากเก็บให้มันตอนตอนที่ยังสั้นๆนะคะ ถ้าหากว่าเราเก็บตอน ตอนที่เขายังสั้นๆก็จะไม่ได้ไม่ได้เนื้อเยอะเท่าไหร่ค่ะ เราจะรอแบบ มันยาวประมาณนี้แหละค่ะ พอดี ข้างล่างนี่แก่นะคะ จะตัดออกก่อน นี่ค่ะ หน่อไม้นี่จะหนามากนะคะ เพื่อนๆดูนี่ค่ะ ข้างในจะมีรูเล็กนิดเดียว นี่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ ปีนี้ปีนี้หน่อไม้ไม่เยอะเท่าปีที่แล้วนะคะทุกคน อุ้ย ตัดตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะแก่หน่อยข้างล่าง เดี๋ยวนี้ค่ะ หน่อที่สามดูนี่ค่ะ <laughs> ยาวมากเลย ไม่รู้ข้างล่างนี้จะดีหรือเปล่านะคะ ลองดู ว้าย เย็นก่อน โอ้ แก่มากเลย ครั้งนี้ก็จะหาหน่อไม้สดแบบนี้กินยากนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่เราปลูกเอง เราไปหาซื้อก็หาไม่ค่อยได้ ถ้าหากว่าอยู่เมืองใหญ่ๆนี่อาจจะมีคนเอาไปขายอยู่ แต่ว่า เมืองที่แคทอยู่นี่นะคะ จะหาซื้อไม่ได้นะคะ นอกจากว่าหน่อไม้ที่ เขาส่งมาอยู่ใน อยู่ในกระป๋องนะคะ เป็นหน่อไม้กระป๋อง อุ้ย ดูนี่ค่ะ โอ้ ตัดประมาณนี้ นี่ค่ะ แต่ว่าช่วงช่วงนี้จะแก่หน่อยนะคะ เราเอาแต่เฉพาะช่วงที่ขาวๆนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ สามหน่อได้ประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็แค่นิดเดียวนะคะ ที่ตรงขาวๆนี่ ก็พอกินแล้วค่ะ คือแค่กะว่าจะทำแกงเปลือกนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยว แคทจะใส่ลงที่หลังให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เวลาแคททำแกงเปลือกนะคะ ค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ